คริปโตเคอเรนซีคือหลอกลวงหรือไม่ สวัสดีครับบอเพื่อนๆในวิดีโอนี้ผมต้องการพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อคริปโตเคอเรนซีมันคือหลอกลวงหรือไม่ การทำเงินในตลาดคริปโตเป็นไปได้จริงหรือไม่ และมีโอกาสอย่างไรในแง่ของอัตราส่วนความเสี่ยงต่อรางวัล ผมจะบอกคุณด้วยว่าตลาดเงินดิจิทัลทำงานอย่างไร และความสัมพันธ์กับตลาดตราสารหนี้ และดัชนี SANDP 500 มาเริ่มกันเลย ตลาดคริปโตเคอเรนซีทำงานอย่างไร CRYPTOCURRENCY Scam or not หลายท่านคงเคยได้ยินมาแล้วว่า ตลาดสกุลเงินดิจิทัลนั้นกระจายอำนาจ และไม่สามารถควบคุมได้โดยองค์กร บริษัทธนาคาร หรือแม้แต่รัฐบาลใด ๆ ในประวัติศาสตร์ของบิตคอยน์บน BOTCRYPTOTRADE com ผมได้กล่าวไปแล้วว่าแนวคิดหลักในการสร้างเหรียญดิจิทัลตัวแรกของโลกคือความเป็นอิสระ และการกระจายอำนาจของระบบโลก การสร้างเหรียญที่ไม่ระบุตัวตนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำธุรกรรม และการชำระเงินออนไลน์ที่รวดเร็ว โดยไม่ต้องมีคนกลาง BTC หลังจาก Bitcoin แล้ว ALTCOINS อื่น ๆ ก็เริ่มปรากฏขึ้น ซึ่งคัดลอกพื้นฐานของ BTC ทั้งหมด หรือบางส่วน หรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใครโทเค็นยอดนิยมอื่น ๆ ได้แก่ BNB LTC XRP Ether SIL Tether Link และอื่น ๆ อีกมากมายอย่างไรก็ตามในบรรดาเงินดิจิทัลนี้มีโครงการรวมศูนย์ที่นักพัฒนาของตนควบคุมเช่น Ether และ XRP ตลาดตราสารหนี้และสกุลเงินดิจิทัล ตลาดทั้งหมดมีลักษณะตามกฎหมายเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนวัฏจักรระยะของการเติบโตการลดลง และการทรงตัวการเปิดรับข่าวสารและปัจจัยพื้นฐาน อย่างไรก็ตามลักษณะของตลาดมีความแตกต่างกันมาก ซึ่งแตกต่างจากตัวอย่างเช่นตลาดตราสารหนี้หรือกองทุน ซึ่งมีอายุมากกว่า 100 ปีตลาดสกุลเงินดิจิทัล เป็นตลาดที่อายุน้อยที่สุด และมีความผันผวนมากที่สุด การใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ของเงินดิจิทัลนั้นน้อยกว่าตลาดตราสารหนี้ และกองทุนมาก แต่โทเค็นจะจัดการได้ง่ายกว่าเนื่องจากที่นี่มีสภาพคล่องน้อยกว่าดังนั้น หากคุณขาย BTC เพียงไม่กี่พันล้านบาทผ่านการแลกเปลี่ยนโดยตรงคุณสามารถลดมูลค่าของบิตคอยน์ได้เกือบ 50% โทเค็นขึ้นอยู่กับปัจจัยทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองที่ส่งผลต่อมูลค่าของมัน คริปโตเคอเรนซีและดัชนี SANDP 500 อย่างไรก็ตามปัจจัยพื้นฐานบางอย่างไม่สามารถดำเนินการกับเงินดิจิทัล ได้สมมติว่าการเสื่อมสภาพทางการเงินของ Amazon Google หรือ Apple จะไม่ส่งผลกระทบต่อ Bitcoin และ ALTCOINS อื่นนสำหรับข่าวเกี่ยวกับการเริ่มต้นของวิกฤตโลก ก็มีผลเช่นเดียวกันกับโทเค็นกองทุน หรือตลาดตราสารหนี้แม้จะมีความสัมพันธ์ระหว่างตลาดโทเค็นกับอื่นๆ เช่นดัชนี SANDP 500 นักวิเคราะห์เห็นความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งระหว่างสกุลเงินดิจิทัล และ S&P 500 ในปี 2019 ผลกระทบรุนแรงที่สุดในปี 2020 หลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานักลงทุนมองว่าบิตคอยน์เป็นแบบอนาล็อกของทองคำเนื่องจากไม่เกี่ยวข้องกับตลาดการเงิน และอุปทานมีจำกัด BTC และสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ บางส่วนถูกเรียกว่า ทองคำดิจิทัล ดังนั้นข้อสรุปหลักคือคริปโตเคอเรนซีหลอกลวง หรือไม่คุณตอบได้เลยว่า ไม่แน่นอนว่ามี SHITCOINS และโครงการหลอกลวงแต่เหรียญ 50 อันดับแรกตาม CoinMarketCap นั้นน่าเชื่อถือ ในการซื้อขายคุณควรซื้อขายโทเค็นโดยคำนึงถึงการจัดการความเสี่ยงและป้อนร่องรอยเป็นส่วนๆ เพื่อให้มีเงินเหลือสำหรับการหาค่าเฉลี่ย หรือคำสั่งด้านความปลอดภัย ในบท 3commas วิดีโอเรื่องคริปโตเคอเรนซีหลอกลวงหรือไม่ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ คุณได้เรียนรู้ว่า ตลาดเงินดิจิทัลทำงานอย่างไรความสัมพันธ์กับตลาดอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตลาดตราสารหนี้ และดัชนี S&P 500 คริปโตคือสินทรัพย์ทางการเงินที่แท้จริงที่คุณสามารถใช้จ่าย หรือซื้อบางสิ่งได้นี่ไม่ใช่การหลอกลวง แต่เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการลงทุน หรือเก็บเงินในระยะยาวทั้งหมดนี้จนกว่าจะมีวิดีโอใหม่ใน BOTCRYPTOTRADE.com